สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ เราพาทุกคนมาพักที่โรงแรมนี้นะครับ Stanford Hotel Busan นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในเป็นไงครับ เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ปูซานนะครับ แล้วเราจะพักที่นี่ 2 คืน แล้วเราอยู่ที่โรงแรม Stanford Hotel Busan นะ เข้ามาก็จะเจอเป็นเตียงครับ เป็น king size นะ ตอนนี้2ท่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ มีไดร์ให้นะครับ ชากาแฟนี่กาแฟยี่ห้อนี้นะ น่าจะดังอยู่นะที่เกาหลีนะครับ มีกาน้ำร้อนนะครับ มีตู้เย็น ตู้เย็นให้น้ำมา2ขวดนะครับ แล้วก็นี่ความน่ารักอยู่นี้ ตู้เซฟอยู่นี้ครับ รองเท้าอยู่นี้ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งเล่นเนาะ แล้วฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็น ในส่วนเนี่ยที่มันเป็นBIFF อะนะครับ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราข้ามไปกินข้าวช้อปปิ้งอะไรกันได้ตรงนี้เลย แล้วด้านหลังเราติดตลาดปลา อันนี้คือหอคอย Busan Tower เราอาจจะได้กันไปเที่ยวกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาในส่วนของ ห้องน้ำบ้าง มาห้องน้ำนะครับ เข้ามาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ยืนอาบได้นะครับ ก็ อันนี้เป็นสบู่ยาสระผมนะ แล้วนี้ให้อะไรมาบ้าง นะครับ ของใช้ โอเคครับ คร่าวๆตามนี้
แล้วเราพาทุกคนมาพักที่นี่ครับ2วัน1คืนนะครับไม่ใช่สิเราพาทุกคนมาพักที่นี่3วัน2คืนนะครับ Stanford Hotel Busan ก็เป็นโรงแรมที่ 4 ดาวนะ ติดสถานที่ท่องเที่ยวฝั่งตรงข้ามเลยครับ BIFF Square นะครับ ถ้าเพื่อนมีโอกาสมาที่นี่ใกล้ตลาดปลาด้วยนะครับ ที่นี่เป็นทางเลือกหนึ่งครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปที่บ่อยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย